สวัสดีครับมาพบกับเอกสารพัดจุดๆอีกแล้วครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาตรวจเช็คซ่อมนะครับ ไมค์ลอยคู่นะเพื่อนครับนี่ครับ อาการที่ได้รับแจ้งมาก็คือว่า ไม่ติดไม่ทำงานนะครับ ผมลองเสียบไฟดูนะเพื่อนนะ เจ้าตัวนี้คือใช้ เป็นหม้อแปลง สิบสอง โวลต์นะเพื่อนนะ ใช้หม้อแปลงอะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์ หนึ่ง แอมป์นะครับ ก็ผมก็มีเนี่ยหม้อแปลงนะครับ สิบสอง โวลต์ หนึ่ง แอมป์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองวัดไฟนะก่อนเสียบให้เพื่อนๆดูครับว่า มันไม่ติดเลยนะเพื่อนนะ เนี่ยเป็นบวกนอกลบในฮะก็ไล่ให้ถูกต้องนะครับนี่ครับ ไฟออก สิบสองจุดหนึ่งห้า นะครับเพื่อนนะครับ สิบสองจุดหนึ่งห้า ก็ลองเสียบไฟด้วยครับ เปิดสวิตช์ครับนะครับ ปุ่ม power ไม่ทำงานแล้วเพื่อนครับ เนี่ย นะครับ ไม่ทำงานเลยนะครับ การซ่อมไมค์ลอยนะเพื่อนครับก็ต้องเช็คตัวที่ ตัวกล่อง control ตัวกล่องที่จะส่งสัญญาณมาหาตัวไมค์ก่อนนะครับ ถ้าเกิดตัวนี้ไม่ติดก็จะไปซ่อมตัวลูกก็ ไม่มีประโยชน์นะเพื่อนนะก็เดี๋ยวมาแกะหรือซ่อมตัวนี้กันครับ ด้านหลังจะมี น็อตสี่ตัวนะเพื่อนนะนี่ครับ ก็ไขมาครับ เดี๋ยวการไขน็อตผมขอข้ามไปก่อนครับ นี่ครับไขน็อตออกมาเรียบร้อยนะครับ แกะครับ หรือดูที่ว่าเป็นที่อะไรนะครับ นะ ข้างในก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนั่นเพื่อนนะมีแค่นี้นะเพื่อน นะครับ นี่คือ ข้างในไมค์ลอยคู่นะครับ ก็มีแผงวงจรแค่นั้นเอง เล็กน้อยๆนะครับ ภาคจ่ายไฟเขา จุดนี้นะครับไฟมาตัวนี้นะครับจากนั้นก็ต้องมาเช็คตัวนี้นะครับ C ตัวนี้นะครับที่เป็นตัวกรองกระแสนะครับสิบหกโวลต์ หนึ่งพัน ไมโครฟารัดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวกรองกระแสเหมือนกันนะครับ ก็เท่ากันครับมีสิบหกโวลต์ แสดงว่าจ่าย จ่ายคนละฝั่งนะครับ ไอตัวนี้น่าจะเป็นตัวสำรองของ ชุดของตัวไมค์ลอยตัว R กับตัว L เนี่ยครับ นี่ครับอันนี้เป็นตัว L นี่เป็นตัว R นะครับเพื่อนนะ นี่ครับก็จะมีตัว ปรับนะครับอันนี้เป็นปรับย่านความถี่นะเพื่อนนะ นี่ครับ เพื่อนๆซื้อไมค์มานะถ้าเกิดเป็นคลื่นเดียวกันก็สามารถปรับได้เลยครับไม่จำเป็นต้องเป็นไมค์รุ่นเดียวกันนะครับแต่ตัวนี้เป็นคลื่น V นะเพื่อนนะ เป็นคลื่น V นะครับตัวนี้ไม่ได้บอกย่านความถี่ที่ตัวไมค์นะครับ นะครับ เวลาเราไม่รู้ย่านความถี่นะเพื่อนนะ สมมุติว่าเครื่องมันใช้งานได้นะครับก็ เราก็เอาไขควงเล็กๆนะมาปรับ นะมาปรับตรงนี้นะเพื่อนนะ ปรับคลื่นความถี่ตรงนี้นะเสียบที่เครื่องเสียงอะไรทุกอย่างครับแล้วก็มาปรับคลื่นความถี่ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะเดี๋ยวผมจะลองพาเซตนะครับว่า ตัวไมค์กับตัวเครื่องมันคนละรุ่นคนละยี่ห้อกันเลยนะเราจะมาสามารถปรับจูนเข้าหากันได้ไหมนะครับอันนี้ทำได้นะครับ แต่ว่าต้องเป็นคลื่นเดียวกันนะครับคลื่น V ก็เป็นคลื่น V นะครับคลื่น U ก็เป็นคลื่น U นะครับ ตัวที่ผมซ่อมอยู่เนี่ย เป็นคลื่น V นะเพื่อนนะ นี่ครับประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมตรนะ ระยะเขานะครับ ก็เดี๋ยวมาเทสกันครับว่า ข้างในมันทำไมมันถึงใช้ไม่ได้นะครับ จากที่ได้รับแจ้งมาคือว่า ไม่เคยใช้งานเลยนะหลายปีก็บอกหลายปี <laughs> ไม่เคยใช้งานเลยแล้วก็เอามาใช้แล้วก็ใช้ไม่ได้นะครับ นี่เราก็มาดูว่ามัน มันเป็นที่ไรนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมจะถอดไฟไปก่อนนะครับเพื่อนนะ ตัวนี้เป็นตัวสวิตช์เราก็ต้องมาเช็คสวิตช์อีกทีหนึ่งนะเพื่อนครับเพราะว่า บางทีสวิตช์ก็ มีส่วนนะเช็คสวิตช์ก่อนดีกว่านะครับ ตำแหน่งไปตำแหน่งที่ on อยู่นั้นเพื่อนนะ ตำแหน่งที่ on ก็แสดงว่าขั้วมันจะต้อง on on ด้านนี้นะครับ ตอนนี้ผมเปิดอยู่ที่ on นะเพื่อนนะก็เดี๋ยวเช็คว่า ถ้าเกิดเราแตะมันจะต้องมีเสียงนั้นเพื่อนนะตั้งไปหมดมีเสียงนะครับ นี่นะครับ อ่าสวิตช์ก็ใช้ได้นะเพื่อนนะ สวิตช์ใช้ได้ครับ อ่าเดี๋ยวผมลองปิดดูนะครับนี่คือปิดนะครับ ปิดมันก็จะไม่ดังแค่นั้นเองกันเพื่อนใช่ไหมครับ อ่าเปิดครับ เพื่อเราเช็คสวิตช์นี่ครับสวิตช์ผ่านนะครับโอเคเลยสวิตช์ผ่านแล้วแน่นอนนะเป็นที่บอร์ด อยู่แล้วนะครับทีนี้ สวิตช์ผ่านแล้วเจ้าตัวไฟเนี่ยมันวิ่งมาที่บอร์ดหรือเปล่านะครับมันก็จะ เป็นประเด็นอีกอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเช็คก่อน อันนี้ผมจะวัด ขั้วลบก่อนนะครับเพื่อนนะ ขั้วลบก่อนนะครับลบนอกผมก็จะจิ้ม ไปที่ขั้วลบนะครับ มันจะต้องวิ่งมานี่นะเพื่อนนะขั้วลบนะครับ นะครับเพื่อนก็ฟังเสียงนะครับ นะครับ ขั้วลบผ่านนะครับแสดงว่าไฟวิ่งลงมาบอร์ดนะครับ นี่มาเป็นขั้วบวกนะครับขั้วบวกผมจะจิ้มที่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมมือกด กดไว้ด้านหลังนะครับ อย่างนี้นะครับเพื่อนนะ เพื่อนก็ฟังเสียงอย่างเดียวนะครับ มือผมไม่โดนนะครับ อันนี้ครับเพื่อนครับ เมื่อกี้ผมดูผิดนะครับ ผมนึกว่า ผมนึกว่าปุ่มนี้เป็นบวกนะครับ เขียนเขียนบวกตรงนี้นะเพื่อนนะ จริงๆมันออกด้านข้างนะเพื่อนนะ นะครับ แสดงว่าไฟนี้คือ วิ่งลงมาบอร์ดนะครับเพื่อนนะ ทีนี้ก็ถามว่า ไม่ได้ใช้งานนานนะครับ C อาจจะแห้งก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาวัดตัว C กันนะครับ วัดค่า C กันว่ามัน แห้งจริงหรือเปล่านะครับ ปกติเราเสียบแล้วไฟสถานะการทำงานตัวนี้จะต้องติดนะเพื่อนนะ เวลาเราเปิดไมค์ซ้ายขวานะครับ สัญญาณไมค์ตัวนี้คือถ้าเกิดมีสัญญาณก็จะแดงนะเพื่อนนะ นี่คือการทำงานของเขานะครับ มาดูพวกไมโครชิปต่างๆพวกนี้ยัง ก็ยังใหม่นะเพื่อนนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่ C แห้งนะเพื่อนนะ อาการวัด C ผมจะใช้เป็น มิเตอร์เข็มนะครับเพื่อนๆครับ อันนี้กันเพื่อนครับ ผมก็เปลี่ยนเป็นมิเตอร์เข็มแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆดูมิเตอร์นะครับ ถ้าเกิดใช้ได้นะครับ มันขึ้นแล้วก็จะคายประจุนะครับ ตัวนี้เป็น สิบหก โวลต์ หนึ่งพัน ไมโครฟารัดนะครับ อันนี้คือเป็นค่า C นะครับ สอง สองจุดนี้ครับ เป็นค่า C นะครับ ก็ ช็อตครับ บวกลบให้โดนกันนะครับ แล้วก็วัดครับ นี่นะเพื่อนครับ เห็นไหมครับว่า ตัวแรกมันเริ่มลงเลยไหมครับ เริ่มลงนะครับ นะครับ ตัวนี้ C เป็นตัวใหญ่ครับ ก็จะคายช้าหน่อย ส่วนตัวที่สองนะครับ ขึ้นปื๊ด ลงไหม ก็มีไม่ลงนะครับ เห็นเพื่อนนะครับ เอ๊ะ นี่ครับ น่าจะเป็นที่ตัวนี้แล้วครับ อ่ะ ผมช็อตอีกทีนึงครับ เพื่อความ ชัวร์นะครับ ช็อตปึ๊บ ปึ๊ด นี่ครับ ขึ้นอย่างเดียว ไม่มีคายเลยนะครับ ที่แน่ๆนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ผ่านนะครับ <coughs> ตัวนี้ผ่านนะครับ ตัวนี้ไม่ผ่านเพื่อนๆ นะครับ ก็เช่นเดียวกันครับ ตัวเล็กๆตัวอื่นพวกนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวไล่วัดก่อนนะครับ เดี๋ยวไล่วัดค่า C ก่อนนะ เพราะว่า เพราะว่า C เป็นตัวคุมกระแสนะครับ ตอนนี้ครับ นะครับ ก็ต้องวัดค่า C ก่อน ตัวนี้มานี่จะได้คุมกระแสซ้ายขวานะครับ เดี๋ยวผมวัดตัวนี้เป็นตัวนี้ใช้ตัวสุดใช้ สิบหก โวลต์ทุกตัวเลยนะครับ เพียงแต่ว่า ค่าของไมโครฟารัดมันน้อยกว่าครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อย ยู เอส นะครับ ตัวเล็กนะครับ นะครับ อ่าใช่ครับทุกตัวเลยนะเพื่อนนะนะหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ย ทุกตัวเลยนะครับผมก็จะไล่วัดทุกตัวนะเพื่อนนะ ไล่วัดทุกตัวเลยก็เหมือนเดิมกันเพื่อนนะดูบวกลบให้ดีครับบวกลบด้านนี้ อันนี้เป็นตัวเล็กนะครับ เวลาตัวเล็กก็ตั้งเหมือนเดิมครับ อาร์ คูณหนึ่งก็มันจะเร็วหน่อยนะครับ อ่าเนี่ยนี่ฮะ ตัวจ่ายไฟน่าจะเสียหมดเลยนะเพื่อนนะตัวนี้ก็เสียครับ เนี่ยเพื่อนครับไม่คายประจุนะเดี๋ยวผมลองช็อตเขาอีกทีหนึ่งนะ ลบบวกถูกหรือเปล่าถูกนะ ลบบวกผิดครับ ช็อตใหม่ครับ เนี่ยครับไม่ว่าจะด้านไหนก็ ไม่คายเลยนะครับ สองตัวแล้วนั่นเพื่อนนะเนี่ยเนี่ย ตัวจ่ายกระแสไฟมาสองตัวนะครับ ก็จะมาเป็นอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้นั่นเพื่อนนะนี่ครับ ตัวเล็กเหมือนกันครับแต่ก็ ตัวนี้สิบหกโวลต์ สี่สิบเจ็ด นะครับสี่สิบเจ็ดไมโครฟารัดนะครับ ลบด้านไหน ลบด้านนี้นะครับ ดูนะครับ ขึ้นไหม เนี่ยถ้าเกิดเสียตัวใหญ่แล้วก็จะมาวิ่งตัวเล็กนะครับเพื่อนๆนะช็อตอีกทีหนึ่งนะครับ นิ่งเฉยครับไม่คายนะครับสองตัวนะเป็น เป็น C สามตัวแล้วนะเพื่อนนะหนึ่งสองสาม หนึ่งตัวนี้สิครับตัวนี้ตัวนี้ใช้ได้นะครับหนึ่งสองสาม เดี๋ยวผมจะไล่วัดไปเรื่อยๆนะเพื่อนนะเพราะว่ามันมันมีเยอะนะครับก็หลักการวัดก็จะคล้ายๆกันนะเพื่อนๆลองทำดูนะครับ สวัสดีครับเพื่อนครับตอนนี้ผมก็ เปลี่ยนอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือชุดเก่าที่เปลี่ยนออกมานะครับ ก็จะมี สามตัวนะครับที่เปลี่ยนออกไปนะครับ ทีนี้เมื่อกี้ก็ลืมบอกเพื่อนว่าอย่าลืมนะครับว่าใส่บวกลบให้ถูกต้องนะครับนะครับ เมื่อกี้ผมก็ งงเหมือนกันนะครับต้องกลับด้านมาใหม่นะครับเพราะว่า เห็นไหมครับว่าฝั่งนี้ด้านลบมาฝั่งนี้นะครับ ผมก็ใส่เหมือนกันเมื่อกี้เผลอไปนะเกือบไปแล้วนะครับ นะฮะก็เลยต้อง กลับด้านลบมาฝั่งนี้นะครับ นี่ครับตามนี้เลยครับ ก็ ดีที่เขามีบอกนะครับ บอร์ดเขาจะมีบอกอยู่นะครับนะครับก็เน้นย้ำครับเพื่อนๆนิดนึงนะครับ ที่ผมก็เกือบพลาดไปแล้วนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนอื่นที่ผมไล่วัดดูนะครับตัว ไอ ซี ต่างๆที่เขามีพวกนี้ไม่ได้เสียอะไรนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะล้างบอร์ดนิดนึงนะลองแล้วลองไฟกันครับ นี่ครับเพื่อนครับ C ที่มัน ไม่ได้เสียรูปนะครับบางคนอาจจะเข้าใจว่าเออ C มันเสียคือมันก็จะต้องบวมมันจะต้อง เรียกว่าอะไรผิดรูปอย่างเงี้ยครับ จริงๆแล้วมันไม่ไม่ใช่เลยนะเพื่อนนะ ครับ C อย่างที่เสียมันเป็นเหมือน C มันแห้งนะครับเพื่อนมันนานนานมากนะเขาทิ้งไว้หลายปีมากๆนะครับ ตั้งแต่ยุคโควิดสมัยก่อนมันก็หลายปีแล้วนะ พอได้กลับมาใช้เนี่ย C มันก็ แห้งนะครับ ก็เปลี่ยนไปสามตัวนะครับ C สิบหกโวลต์หาได้จากหม้อแปลงอะแดปเตอร์สิบสองโวลต์นะมีเยอะนะครับเพื่อนนะ หลักการหานะครับเวลาเพื่อนไม่อยากซื้อนะครับ หม้อแปลงสิบสองโวลต์นี่ส่วนมากจะมี C สิบหกโวลต์เยอะครับ อันนี้ก็น่าจะ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้ ตัวน้ำยาผมแห้งนิดนึงครับ เราคิดว่าน่าจะทุกอย่างก็น่าจะโอเคแล้วครับเดี๋ยวผมลองเสียบ ตัว นี่ในส่วนของหม้อแปลงนะครับ ส่วนของสวิตช์ ในการเพื่อนครับ บอร์ดมัน ไม่ค่อย ยุ่งยากซับซ้อนอะไรมันก็จะง่ายนิดนึงนะเพื่อนครับ นะครับ นะครับ มันมีแค่เห็นไหมครับเพื่อนๆจะสังเกตว่ามีแค่ C หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า C อาจจะเป็นชุดละ สองตัวนะครับเพราะเขาแยกเป็นสองฝั่งเสียง อาร์ แอล นะเพื่อนนะ ก็จะทำคล้ายๆกันนะครับ เอาละก็เดี๋ยวมาเสียบไฟแล้วไปลองที่เครื่องกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ หม้อแปลงสิบสองโวลต์ เนี่ยหม้อแปลงสิบสองโวลต์ก็เสียบเข้าไปครับ อันนี้โหมดสวิตช์ ผมปิดไว้ก่อนนะครับ ก็เสียบไฟเข้าไปครับ ก็เปิดสวิตช์ครับหนึ่งสองสาม ไฟติดแล้วนะครับ เพื่อนเห็นไหมครับ ไฟติดแล้วนะครับนะครับ ไฟมันอาจจะเหลืองๆนิดนะครับผมทำงานอยู่มีแสง นะ เนี่ยเพื่อน เพื่อนดูนะครับเดี๋ยวผมจะปิดนะครับ นี่ครับ เปิดนะครับ นะครับ ปิดครับเปิดครับเนี่ยติดแล้วครับ ติดแล้วทีนี้เราก็จะ ติดแล้วผมจะมาลอง ตัวใหม่เดี๋ยวลองตัวนี้ก่อนนะครับ ก็กดตัวนี้ใส่ฐานเก้าโวลต์นะครับ อันนี้บวกข้างในนะครับ อ่ะสวิตช์เปิดอยู่ออนมาแล้วครับเห็นไหมครับเพื่อนครับ นี่ครับออนมาแล้วครับ นี่ครับ อ่ามีฐานก้อนเดียวนะครับ เดี๋ยวผมลอง อีกฝั่งนะครับ เนี่ยเพื่อนถ้าเกิด มันคาดเคลื่อนยังไงก็มาตั้งได้นะเพื่อนนะ เนี่ยมาตั้งตรงจุดนี้ได้ครับ บางคนอาจจะแบบว่าเอ้ยปกติแต่ก่อนมันรับได้ไกลนะ ในตอนนี้ทำไมไมค์เรามันรับไม่ได้ไกลก็นี่ฮะมาปรับตรงนี้ครับปรับให้คลื่นมันตรง มากที่สุดนะครับ อ่ามันจะมีคลื่นความถี่ของเขาบอกนะครับปกติแล้วก็จะมีคลื่นความถี่บอกนะครับเพื่อนนะ นี่ครับอย่างตัวนี้มัน อ่าสองสามห้าจุดหกเนี้ยเพื่อนครับแล้วก็ มาจูนตรงนี้ครับ นิดเดียวครับแค่ความรู้สึกนะเวลาเราปรับปรับนิดเดียวครับแล้วก็ลองพูดหนึ่งเสียบเสียบที่ ตัวเครื่องเสียงนะแล้วเราลองเทสแล้วก็ปรับปรับปรับให้มันชัดที่สุดนะครับตัวนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปลองกับเครื่องเสียงกันครับ อันนี้ครับเพื่อนครับตอนนี้ก็ผมก็ขึ้นมาต่อที่เครื่องเสียงนะเดินสาย ตัวนี้ก็คือเป็นสายอของตัวสัญญาณไมค์นะครับเราก็ต้องมาเสียบที่ตัวไมค์แล้วก็มาที่ตัวเครื่องนะครับ ก็ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วครับผมต่อเรียบร้อยแล้วครับก็เหลือแค่เสียบปลั๊กนะแล้วก็จะเสียบหม้อแปลงนะครับ เสียบหม้อแปลงเข้าไปปุ๊บมีไฟขึ้นแล้วนะครับ ผมยังไม่ได้ประกอบเพราะว่าเผื่อมันต้องจูนสัญญาณนะครับ อันนี้คือตัวเปิดปิดผมเอาไว้ข้างล่างนะครับมาปิดนะ อันนี้เปิดนะที่ผมวัดสวิตช์ผ่านนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวจะเปิดเครื่องเสียงนะครับ อ่ะ อ่ะเครื่องเสียงติดแล้วครับอ่ะเดี๋ยวลอง เทสไมค์ครับผม นี่ครับสัญญาณอีกฝั่งหนึ่งมาแล้วครับ ตัวนี้เป็น เนี่ยเพื่อนนะ นะครับ ตัวนี้เป็นทาง เสียง L นะครับเพื่อนนะนี่เสียง L นะครับเนี่ยเสียง L นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียง R นะครับ อันนี้ครับเพื่อนครับก็ปรากฏว่าเสียงเสียง L เนี่ยเพื่อนนะเห็นไหมครับ เสียง L นี่คือผ่านนะครับอันนี้ผมจะลองปิดนะครับต่อไปผมจะเปิดทางเสียง R นะครับ เสียง R สัญญาณวิ่งมาเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ แต่ปรากฏว่าไม่ดังนะครับนะครับเปิดที่ตัวไมค์มีไฟนะครับดับนะครับ สัญญาณวิ่งไปปรากฏว่าไม่ดังนะเพื่อนนะ นะครับ ตัวนี้ก็จะมา ต้องมาซ่อมตัวเสียง R อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าเสียง L ผ่านนะครับ นะครับ ไฟมันดับเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะต้องติดทางนี้นะครับคือสัญญาณวิ่งหากันนะครับ นะครับ นะครับ เสียง L มีปัญหาเอ้ยเสียง R มีปัญหานะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวก็จะไปซ่อมกันอีกทีหนึ่งครับ อันนี้ครับเพื่อนครับ ก็เดี๋ยวจะมาเช็คไมค์ตัวด้านฝั่งของตัว R นะเพื่อนนะให้เพื่อนๆหมุนมาด้านนี้นะครับ เพราะว่าเราเปิดแล้วนะครับคือเปิดไฟไปแล้วสัญญาณวิ่งผ่านไปที่ตัวกล่องรับสัญญาณก็คือกล่องตัว control ไมค์นะครับ ก็น่าจะก็คือผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นที่วอยตัวนี้ขาดนะเดี๋ยวเราจะมาวัด วอยของตัวไมค์นะครับว่า มันทำงานอยู่หรือเปล่านะเพื่อนนะให้ตั้งไปโหมดที่โหมดมีเสียงนะเพื่อนนะครับ เพื่อนก็ฟังนะครับว่ามีเสียงมีสัญญาณวิ่งผ่านหรือเปล่าเห็นไหมครับว่า มันขาดนะครับเพื่อนครับอันนี้คือวอยขาดนะครับ ไม่แน่ใจเพื่อนเห็นหรือเปล่า มือผมบังนะครับ ผมจะวัดบวกลบนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนครับ สัญญาณไม่วิ่งขึ้นไปเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ สลับซ้ายขวายังไงก็ไม่ขึ้นนะครับ นี่ครับ ก็ เป็นที่วอยตัวนี้ขาดนะครับเพื่อนนะแล้วก็ จะมาเปลี่ยนวอยตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนขั้นตอนเปลี่ยนวอยเดี๋ยวผมขอ อ่า ทำเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับเป็นคลิปต่อเนื่องเพราะว่าตอนนี้ก็รู้สึกจะนานเกินไปนะครับถ้าเกิดทำอีกตัวหนึ่งจะ ใช้เวลานะครับก็เป็นเป็น อี พี สองแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้ตอนนี้ก็คือว่า เราซ่อมเครื่องเรียบร้อยแล้วแล้วก็ฝั่ง L ผ่านเรียบร้อยนะครับเพื่อนนะนะครับ ซ่อมเครื่องเรียบร้อยนะครับ ฝั่ง L นี่คือผ่านเรียบร้อยนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับนี่ครับ ฝั่ง L วอยไม่ขาดก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับสัญญาณวิ่งไปนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปซ่อมตัว ฝั่ง R กันครับนี่ครับ ตัวนี้ครับ เดี๋ยวลงไปที่โต๊ะทำงานไปซ่อมกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดถูกใจกด subscribe กดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับขอบคุณมากครับผม